ที่สุดของโลกและที่สุดของไทยจริงๆครับสำหรับน้องเทนนิสพาณิภัคนักเทควันโดมือหนึ่งของโลก ล่าสุดนี้ขนขิงมาทั้งสวนเลยครับ วันนี้ 24 ตุลาคม 68 นะครับ น้องเทนนิสพาณิภัคโพสต์บอกเอาไว้ว่า เลิกเล่นมา 1 ปีกว่าๆ มีคนถามว่าตอนนี้อันดับโลกเป็นยังไงบ้าง น้องก็บอกเลยว่า ranking ก็เบอร์หนึ่งของโลกครับ แล้วจากนั้นน้องเทนนิสก็โพสต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับ ว่าคะแนนก่อนได้เหรียญทองโอลิมปิกอยู่ที่ 628.5 หลังคว้าเหรียญทองบวกไปอีก 200 กลายเป็น 828.5 คะแนนรีทุกเดือนค่ะ ตอนนี้โดนลดเหลือ 100 คะแนนแล้วค่ะ พูดแล้วก็เศร้า แง่ปลูกขิงก่อน เดี๋ยวโดนแซงก็ไม่ได้ขิงแล้ว เพราะฉะนั้นแม้ว่าน้องเทนนิสนะครับ หลังจากคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาได้ถึง 2 สมัยครับ ทั้งปี 2020 แล้วก็ปี 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศส จากนั้นก็อำลาวงการนักกีฬาทีมชาติไปนะครับ แต่แม้จะผ่านมาแล้ว 1 ปี น้องก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอยู่ดีครับ และปัจจุบันนี้น้องเทนนิสก็เปิดโรงเรียนสอนเทควันโดนะครับ มีชื่อว่าพานิพักษ์เทควันโด โดยมี 2 สาขาด้วยอยู่ที่กรุงเทพ คือสาขากรุงเทพกีฬากับสาขาประเวศสุขาภิบาล 2 นะครับ พ่อแม่พี่น้องแต่ละท่านยังจำความรู้สึกที่คนไทยรวมพลังกันส่งกำลังใจให้กับน้องเทนนิส ตอนแข่งโอลิมปิกกันได้หรือเปล่า รวมถึงสนามอื่นๆด้วยนะครับ บอกเล่าแลกเปลี่ยนความรู้สึกมาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ